มาจ้ะมาจ้ะเธอแกงหน่อไม้ในกระป๋องนะคะ เป็นหน่อไม้ใบยะนางนะคะ มามา อืม แซ่บ อืม บ่มีปลาหมึกแม่เห็นเขาใส่หมึกแห้งเห็นบ่ตอนนี้มีกุ้งแห้ง ก็เลยใส่กุ้งแห้งแซ่บคือกัน อืม ลืมหุงข้าวเหนียวเหอะกินข้าวสวยนะคะวันนี้ เสียดาย อืม ครับ หม้อนี่สนนราคาอยู่ประมาณ สามร้อยหกสิบอาตีไปสี่ร้อยกลมๆ กินได้อยู่ประมาณ สี่ห้ามื้อนะเธอ ถ้าไปซื้อเขากินกับ สิบกว่าเหรียญได้มื้อเดียว อืม ใส่เห็ดแชมปิญองเห็ดฝรั่ง ตั้นนี่เห็ดแบบง่ายๆด้วยค่ะ เททุกอย่างรวมกันปรุงรสให้ยังให้เรียบร้อย ใส่ข้าวเบื่อใส่บักพริกลงไปกับเอาไปตั้งน้ำให้มันเดือด ตบท้ายด้วยผัก แค่นั้นจบเลยเฮ็ดง่ายๆฮ้อน ง่ายแต่อร่อย อร่อยนัวลึกกว่านั้นนะ อยู่นี่อาจสิบ่มีของสดนะคะอาจจะมีแบบ ในกระป๋องเห็ดเห็ดในกระป๋องเห็ดเฟืองในกระป๋องก็มีบักหมี่ในกระป๋องก็มีรสชาติมันก็สิบ่แซ่บเหมือนของสดบ้านเฮาเนาะแต่ก็อร่อยอยู่ พอได้หายอยาก อืม ครับ ที่แรกว่าอีแกงใส่หอยเชอรี่แล้วเก็บไว้ตำดีกว่า อืม แซ่บขนาด